สวัสดีค่ะวันนี้จ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาชำสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ในตะกร้า ตะกร้าเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหา ย่าจ๋าไม่อยากให้ดินมันหลุดร่วงลงไปเนาะก็ต้องหาวัสดุที่ระบายน้ำได้ เก็บความชื้นได้ คือผ้าย่าจ๋าเอาผ้ารองนะคะ เศษผ้าบางๆหน่อย ไม่ต้องหนามากนะคะ ข้างล่างย่าจ๋าก็จะเอาฟางรอง เพราะว่าไม่อยากจะใช้ดินอย่างเดียว ไม่อยากจะให้มันหนักมากเกินไป ก็ใช้ฟาง ฟางเก่าๆนะคะย่าจ๋ามีฟางเก่าๆเยอะอยู่ ฟางตั้งแต่ ปลายปลายปีหกหกนะคะ ฟางรองเยอะหน่อยย่าจ๋าก็จะรองเยอะหน่อย ฟางรอง เดี๋ยวเราค่อยมาบำรุงเอาทีหลังเนาะ ปลูกไปก่อนสะระแหน่ใช้ดินจืดๆให้ปลูกให้รอดก่อน ชำชำให้รอดก่อน ให้เขาติดติดรากดีก่อนแล้วเราค่อยมาบำรุงทีหลัง ตอนนี้ก็คือเอาฟางรอง ประมาณนึง ก็ไม่อยากให้มันหนักก็ ใช้ฟางเยอะหน่อย เพราะว่าย่าจ๋าจะใส่ อ่ามีทรายด้วยค่ะ มีตะกร้า มีผ้ารองตะกร้า มีทราย แล้วก็มีดิน ดินนะคะ ดิน ดินของย่าจ๋าก็คือดินที่เนี่ยค่ะ ดินเก่าที่เทออกจากกระถางต้นหอม หอมแบ่งที่ปลูกในกระถางเป็นดินเก่านะคะ ไม่ได้ผ่านการตากอะไรยังมีความชื้นอยู่ ถ้าดินเก่าแล้วดินแห้ง หรือว่าดินที่เราเอามาใหม่ ๆ มันแห้งมากเราก็ต้อง ทำให้มันชื้นก่อนนะคะ เพราะว่า ดินใหม่ ๆ ที่มันแห้งแล้วมันจะไม่ค่อยซับน้ำพอเวลาเรารดน้ำเขาจะไหลหนีหมดเนาะ อืมแม่จ๋าก็ จะใส่ดิน ใส่ดินลงไปเลย ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไป ไม่ต้องเต็มมากค่ะ ก็ ให้ให้ สะระแหน่เวลาเขางอกรากออกมาให้เขามีที่ยึดเกาะ ให้ความชื้น มีสารมีธาตุอาหารบ้างอยู่นะคะในดิน แต่ว่า เนี่ยมีตัวไส้เดือนด้วย อยู่ในดินแม่จ๋าก็จะใส่ไปในนี้แหละ ให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่ในตะกร้านี่แหละ แม่จ๋าก็จะประมาณนี้ แม่จ๋าก็ก็จะโกย โกยขอบขึ้นมา คือ รอบนี้ย่าจ๋าจะใช้ทรายก่อสร้างนะคะทรายเนี่ยค่ะ จะเป็นทรายหยาบทรายละเอียดทรายอะไรก็ได้นะคะ เวลาทรายเขาโดนน้ำเขาจะแน่นเนาะ การชำต้นไม้การชำพืชผักอะ ที่ชำได้ก็ต้องการที่แบบว่าความชื้น ความเย็น ให้ ดินเขาบีบรัดตัวที่ ตัวกิ่งไม้พันไม้ที่เราจะปลูกนะคะ ก็คือมันจะได้เย็นเนาะเพราะว่าที่สวนยะจ๋าเนี่ยอากาศร้อนก็คือร้อนมากที่ชัยภูมิเนาะ ร้อนร้อนจริงๆยะจ๋าก็จะเอาเอากิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์เดี๋ยวอันนี้เอาลงก่อนนะคะ มาดูกิ่งพันธุ์ อ่าก็ดินประมาณนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังก็จะเติมทรายให้มัน มันเต็มนะคะเพราะว่าเอาทรายเป็นเป็นตัวล่อรากนะคะ ล่อรากให้เขาก็ทำเป็น หลุมขนมครกหรือหลุมก้นกระทะนิดนึง เพื่อที่ยะจ๋าก็จะปลูกเดี๋ยวขอเอาพันธุ์ สะระแหน่ใน เนี่ยค่ะ สะระแหน่ที่เขาเลื้อยๆออกมาแบบเนี้ย ยะจ๋าจะตัดมาชำนะ ยะจ๋าจะชำคือประมาณว่าให้มันเต็มตะกร้านี้แหละ ให้มันเต็มตะกร้านี้แหละคือถ้าเกิดเขางอกออกมาก็คือให้มันขยายแผ่ไปได้เต็มเลย ยะจ๋าจะไม่ตัดเป็นยอดเนาะยะจ๋าจะตัดเป็น เป็นเถาอย่างนี้เลย นะคะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะตัดมาแบบนี้ยะจ๋าก็จะวางแบบเนี้ย เดี๋ยววางดูก่อนนะคะวางดูไว้ว่าเราจะเอาทรายไว้ในแนวไหนที่เราต้องการชำเนาะ นี่ค่ะได้สอง ก็ประมาณนี้ยายจ๋าก็จะวางประมาณนี้แหละ ตรงไหนที่เขาเลื้อยออกมาคือ เขาก็ต้องการขยายแล้วเนาะเราก็ต้องเอาออกมาขยายพันธุ์ ให้เขาขยายได้อีก ก็วางแบบนี้นี่แหละยายจ๋าจะวางตรงกลางเราก็วางในตำแหน่งที่เราต้องการชำก่อน คือ คือให้ให้เขาแตกขยายไปได้ไปได้ดีเลยค่ะตอนนี้ก็คือเอาแบบนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะแผ่กระจายไป อาจจะทำสามด้าน ถ้าเกิดเอาช่อนี้ ช่อนี้จะจ๋าปักแบบ อืมเดี๋ยวนะ จะจ๋าจะชำแบบนี้ให้เขาเต็มกระถาง ต้องเอาแนวแนวนี้เนาะ เอาช่อที่สวยๆเลยดีกว่า นี่ตัดสินใจไม่ถูกเลย คือ คือเขาต้องการขยายพันธุ์แล้วตรงกิ่งนี้มันก็ใช้ได้นะคะแต่ว่ามันเหมือนมีหนอน หนอนใยที่สะระแหน่นะคะถ้าจะจ๋าชำไปก็ต้องมาคอยเก็บหนอนใยให้มันให้มันให้มันหมดไปจากต้นสะระแหน่ก่อนเนาะ นี่ก็คือ เอาวางแบบนี้เสร็จปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีกด้านหนึ่ง คือชำทีก็คือเต็มกระถางเลยค่ะ เอาตรงนี้แหละอ่ะหนอนใยก็ไม่เป็นไรใยก็ใย เดี๋ยวก็ค่อยมาดูแลเอาทีหลัง ตรงนี้ค่ะแล้วตรงกลางยะจ๋าก็จะเอาตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใบเน่าๆใบแห้งๆเราก็เอาออก อันนี้ยะจ๋าเพิ่งเอาดินใส่ไปนะมันก็จะเลอะๆหน่อย พอเราได้แนวนี้แล้วได้กิ่งเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะยะจ๋าก็จะมาเอาทรายใส่ เพื่อที่จะให้เขาเป็นตัว ให้มันเย็นให้มัน แน่นเวลาเรารดน้ำไปทรายเขาก็จะ เอ่อ กระชับกับตัวกิ่งสะระแหน่ แล้วเขาก็จะออกรากได้เร็วเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยสลดอย่างเงี้ยค่ะ พอ พอเราทำแบบนี้ได้พอดินพอ ถ้าดินมันรดน้ำแล้วดินมันยุบไปเราก็สามารถเอาดินหรือว่าทรายกลบต่อได้นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะแม่จ๋าก็จะวางอย่างนี้เลย อันนี้ก็วางแบบนี้เลยเดี๋ยวก็ค่อยเอาทรายกลบต่อเดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวทรายเขาก็จะ หายไปเอง หายไปยุบไปเราก็กลบไปอย่างนี้เลย แล้วทรายเขาก็จะไปกระชับกับกิ่งสะระแหน่เอง ตรงนี้ก็ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย เนี่ยเอาทรายกลบไปได้เลยง่ายๆค่ะทำแบบ ง่ายๆเลย ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็เอาทรายกลบ ด้านนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเวลาเขาติดเขาก็จะเลื้อย แผ่กระจายไปก็ได้พุ่มสวยๆเป็น เดี๋ยวย่าจ๋าจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้ ก็เสียบลงไปแบบนี้เลย เสียบลงไป ทำแบบวิธีง่ายๆกบกบดิน กบดิน กบดินกบที่ยอดไปเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำอ่ะมันก็จะ ยุบลงไป ยุบลงไปอยู่ที่ดินของเราดินข้างล่างนะคะมันก็จะไปกบกับเอ่อกิ่งของสะระแหน่เอง เดี๋ยวเราค่อยมาจับแต่งทีหลังก็จับดูว่ามันหนักไหมคือต้องการไม่ให้หนักมาก ตอนแรกก็จะไม่สวยนะคะเดี๋ยวย่าจ๋ารดน้ำก็จะเห็นรากสะระแหน่โผล่ออกมา ไม่ใช่เห็นรากนะคะเห็นยอดสะระแหน่โผล่ออกมา ย่าจ๋าทำแบบเนี้ยมันก็ติดดีเนาะ ได้หลายได้หลายถุงดำแล้ว ค่ะก็ประมาณนี้แหละแล้วเราก็ ทำเสร็จย่าจ๋าไม่ได้กดอะไรเนาะจะใช้น้ำ น้ำรดดูก่อน ตัว ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ รดน้ำลงไป ถ้าทรายเขายุบลงไปเยอะเห็นก้านมันโผล่ขึ้นมาเราก็เอากบได้อีกสามารถเติมรดน้ำให้มันฉ่ำๆได้นะคะ ทรายก็จะเย็น และสะระแหน่เราก็จะติดได้ดี นี่ค่ะ อย่างนี้เลยมันก็จะแน่นเนี่ยถ้ามันเห็นโผล่ขึ้นมาแบบนี้เราก็เอาทรายใส่เข้าไป จนกว่าเขาจะติดแล้วยอดยอดเขาก็จะ โผล่พ้นทรายขึ้นมาเองเนาะ ขอให้มันเย็นแล้วก็แน่นไว้ก่อน ทำแรกๆอ่ะให้มันเย็นแล้วก็ให้มันแน่นไว้ก่อน แน่นเพื่อที่จะ ให้สะระแหน่เขาติด ติดรากงอกราก ได้ดี นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ย่าจ๋าจะทำแบบนี้ไม่ทำเป็นหลุมเอ่อชำลงไปนะคะย่าจ๋าจะทำแบบนี้เลยที่จริงเขาก็จะทำเป็นหลุมเป็นเบ้า ขุดลงมานะคะ ก็ ขุดลงมาแล้วให้สะระแหน่เขา เอาทรายลงไปในหลุมแล้วก็เอาเอากิ่งปักชำแต่อันนี้ย่าจ๋าไม่ได้ทำเป็นยอดเนาะทำเป็นเถาเลื้อยย่าจ๋าก็เลยทำแบบนี้เดี๋ยวตรงไหนเวลาเขา ไอ้นี่ค่ะเวลาเขา แทงยอดขึ้นมาเสร็จ ถ้าตรงไหนมันว่างเราอยากให้มันเต็มตะกร้าเราค่อยเอายอดเราชำอีกทีหนึ่งได้ค่ะทำให้มันเต็มตะกร้าจะได้สวยงาม นะคะนี่นี่ก็จะเริ่มหนักแล้ว ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำให้มัน ไม่หนักมากค่ะเพราะข้างล่างทรายเยอะแล้วดินที่ดินเก่าของยายจ๋าก็โปร่ง นะคะ ก็รดน้ำตามเยอะๆเลย เพราะสะระแหน่ปกติเราชำในน้ำอ่ะก็ใช้น้ำชำยอดอยู่แล้วไม่เน่าค่ะ ยิ่งทรายเย็นนี้ยิ่งไม่เน่าเลยทรายเย็นเจอแดดก็ก็ยังเย็นอยู่ค่ะทรายนะคะ รดน้ำ นะคะดูค่ะ น้ำขังเลยนะยายจ๋ารดแบบนี้เลยเนี่ยเราก็ล้างยอดล้างอะไรไป ก็ข้างล่างเขาก็เป็นผ้ากันดินไหลด้วยค่ะยายจ๋าเอาผ้ารองกันดินไหลเพราะตะกร้าเขามีรูนะเนี่ยดินไหลออกทะลุออกไปแล้วนะ ไหลออกไปเลย นี่ค่ะ ก็จะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไงเนาะ อัปเดตการ เจริญเติบโตหรือการว่ารากเขางอกก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเดี๋ยวอันนี้ก็ชำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อให้มันเต็มกระถาง เพราะว่าตะกร้ามันใหญ่ถ้าเกิดว่ามัน เอ่อติดไปแล้วก็ตรงไหนมันว่างหรือว่ามันไปไม่ถึงมันเลื้อยไปไม่ถึงเราก็ค่อยมาซ่อมแซมชำต่อแต่ว่าถ้าเราใช้เวลายังไงก็เต็มกระถางแน่นอนค่ะเจ๊จ๋าเคยทำอยู่ว่ากระถางหนึ่งกลมๆตอนแรกก็ไม่เต็มทีนี้เราก็เอาดินกลบเรื่อยๆมันก็เต็มเองค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการชำสะระแหน่แบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายเอาดินกบๆลงไปใช้ใช้ความเย็นของทรายแล้วก็ใช้ความ แน่นกระชับเวลาเจอน้ำนะคะทรายทรายเจอน้ำเขาก็จะแน่นเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะ อัปเดตให้ดูกัน เรื่อยๆนะคะว่ามันเป็นยังไงจะงามไม่งามก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยดูกันไปนะคะก็ทำแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะคะนะคะเดี๋ยวเรารดน้ำทุกวัน เดี๋ยวยอดเขาก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วน้ำก็จะไปล้างใบเองนะหมดขวดแล้วหมดขวดหนึ่งจุดห้าลิตรจะจานลดขนาดนี้เลยเนาะ ค่ะ นี่ค่ะทรายก็เกือบหมดถังดินก็ยังเหลือเยอะอยู่ อันนี้นะคะมันมีไส้เดือนอยู่ในนี้ยายจ๋าว่าจะเอาไส้เดือนมาปล่อยในตะกร้าเมื่อกี้ปล่อยไปตัวหนึ่งแต่มันมีหลายตัวอยู่นะคะให้เขาไปอยู่ในนี้แหละนี่ไส้เดือน ให้เขาไปอยู่ในนี้เลยค่ะเขาจะไปหรือเปล่า ก็รอดูนะคะอันนี้เป็นดินเก่าที่ออกจากกระถางต้นหอม ยายจ๋าปลูกต้นหอมในกระ หอมแบ่งในกระถาง นะคะ มีไส้เดือนอยู่ในนี้ก็ใส่ไปสองตัวพอ เดี๋ยวเขาก็ ไปเจริญเติบโตในนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็เลื้อยลงมุดลงไปใต้ดิน นะคะคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาชำสะระแหน่ ปลูกสะระแหน่ชำสะระแหน่ในตะกร้า ส่วนผ้าที่เกินออกมาย่าจ๋าจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพอสะระแหน่ติดย่าจ๋าก็จะค่อยๆตัดออกมาให้ ให้มันปิดขอบตะกร้าเนี่ยค่ะ ก็คือค่อยๆแต่งเอาเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ปิดไปอย่างนี้ก่อน ปิดไปปิดด้านขอบก่อน ก็ดูไม่น่าเกลียดแต่เราต้องแต่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันติดดีเราก็แต่งขอบตัดผ้าออกได้ แต่ตอนนี้ย่าจ๋ายังไม่ตัดค่ะ ก็คือเอาไว้อย่างนี้แหละ ค่ะ คลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกกับพาขยายพันธุ์สะระแหน่โดยการปักชำวิธีง่ายๆด้วย ดินจืดๆ ก็ไม่รู้ว่าจืดมากหรือเปล่า แต่ว่าปลูกต้นหอมมันก็คงดูดธาตุอาหารไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ เอ่อเอาฟางรองตะกร้าข้างล่าง ตะกร้าผลไม้เก่าๆเนี่ยค่ะ เนี่ยพอทรายเจอน้ำหนักขึ้นเยอะเลย นะคะ ก็ เอาผ้ารองมีฟาง แล้วก็ดินดินเก่า ดินเก่าที่ออกจากกระถาง แล้วก็ทราย นะคะ การปักชำสะระแหน่ด้วยทรายมันจะเย็นแล้วจะแน่น จะทำให้ติดรากได้เร็วขึ้นนะคะ ราก จะไม่ค่อยเน่าที่ยายจ๋าสังเกตดูติดทุกกิ่ง ที่เอาทรายชำนะคะ ถ้าเอาดินธรรมดาชำมีโอกาสแห้งตายไปก็มีค่ะ แต่แต่ทรายจะเย็นนะคะ คลิปนี้ก็ พาทำไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบ เอ่อสไตล์การทำเกษตรผสมผสานของย่าจ๋าพาปลูกที่โคกหนองนานะคะ ก็ช่วยกดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ ดูค่ะบรรยากาศดู เจ้าแฮปปี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังรื้อกระถางออกมารกๆดินก็อยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ